ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ช่อง PEETACHENAEWXD นะครับ ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับผม วันนี้ผมจะพามาสอนฟาร์มใน map กาวพีนะ ก็ไม่ได้มาสอนฟาร์มใน King Legacy หรือว่าใน All Star หรือว่าใน Blox Fruits อะไรนะครับผม เล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ครับที่ผมเล่นเป็นก็ กาวพีนะทุกคน งั้นเดี๋ยวผมจะพามา สอนฟาร์มกาวพีสำหรับคนที่ เล่นกาพีไม่เป็นเลยนะครับผม เนี่ย นี่คือผมตั้งเซิร์ฟ วี ไอ พี นะ นี่คือห้องเต็ม รอแป๊บนึงเดี๋ยวห้องเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก็จะหายไปเองทุกคน นี่ไงหายไปแล้ว นี่เซิร์ฟ วี ไอ พี นะทุกคน ผมตั้งเซิร์ฟ วี ไอ พี ฟรี โอ้โหเวลาปา แป๊บเดียวเวลาถึงเป็นหนึ่งร้อยเลยทุกคน เดี๋ยวเวลาจะหมดละ ระดับแรกสำหรับมือใหม่ทุกท่านนะทุกคน มือใหม่ทุกคนเลย นี่เปิดฮาคิ ฮาคิเกาะธรรมดา อันนี้ผมไม่รู้นะว่าฮาคิราชันมัน ขายที่ไหน แต่ที่ผมรู้ๆคือเราก็ต้องไปฟาร์มเกาะแรกอะทุกคน ตอนแรกผมก็ไม่ได้ฟาร์มเกาะแรกนะ สำหรับคนที่อยากฟาร์มเจ้าพี่ก็ มา add ผมเป็นเพื่อนได้นะทุกคน ซึ่ง ไอ ดี ผมก็ ไอ ดี นี้เลยทุกคน นี่ ผมเปลี่ยน ไอ ดี ละ โดด ไอ ดี เก่าโดนแบน เอาจริงนะ ไอ ดี เก่าผม มันมีคนใช้นะทุกคน มีคนใช้ไปแล้วนั่น เพราะว่ามันน่าจะเป็นผมเองที่ใช้เพราะว่าเวลาผมเข้า Google ใช่ไหมแล้วแล้วผมก็ต้องใช้ ไอ ดี เก่าของผมไปเลยซึ่งผมแล้วซึ่งผมก็ไม่สามารถใส่โค้ดได้โค้ดของฟรีเลยขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยนี่คือ ไอ ดี ผม ใส่ตามก็ได้แล้วก็มาแอดผมเดี๋ยวผมจะสอนฟาร์มนะทุกคน บ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวทุกคน เพิ่งปิดคลิปนะ ผมพา ไปค่ะ กระต่ายที่เกาะลอยฟ้าก่อนทุกคน กระต่ายที่เกาะลอยฟ้า เวลามีตั้งเยอะ จะปิดคลิปแค่นี้นี่นะ นี่ นี่ครับ เลเวลหนึ่งพันอยู่ตรงนี้ได้หนึ่งพัน ตายแล้วทุกคน อืม นี่ฮาคิเกาะธรรมดานั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปซื้อฮาคิราชันด้วย นะทุกคนบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะทุกคนบ๊ายบายนะทุกคน